เราไปเริ่มต้นที่ข่าวของท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อนดีกว่านะครับ คุณแพทองธารชินวัตรครับก็ได้มีไปที่เยอรมนีนะครับเพื่อเป็นการ
ค่ะ อืม
ประกาศ
อืม
ในเรื่องของความพร้อมของประเทศไทยนะครับในด้านเศรษฐกิจที่เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับกับการชูวิสัยทัศน์
อืม ค่ะ
Thailand Tourism ครับในงาน Amazing Thailand Networking Event นะครับที่กรุงเบอร์ลินนะครับยกระดับไทยเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางระดับโลกนะครับซึ่งคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับก็ได้เป็นประธานและก็ได้มีการกล่าวปาฐกถาในงาน Amazing Thailand Network Event with the Prime Minister นะครับ of Thailand ซึ่งจัดขึ้นภายในงานITB เบอร์ลิน 2025 ครับ
ค่ะ
โดยก็มีการประกาศให้ปี 2568 เป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 ครับ ก็ตั้งเป้าว่าจะมีการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับ กว่า 39 ล้านคนนะครับ สร้างรายได้ประมาณ 98 พันล้านยูโรเลยนะครับโดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากยุโรปนะครับ
อืมค่ะ
10 ล้านคน ซึ่งก็จะสร้างรายได้อยู่ที่ 24 พันล้านยูโรครับ แล้วก็เพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวเนี่ยรัฐบาลจึงมีการดำเนินมาตรการสำคัญนะครับ 5 ประการด้วยกัน
อืม ค่ะ
ผ่านวิสัยทัศน์ Thailand Tourism นะครับ เพื่อยกระดับประเทศไทยให้เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางในระดับโลกได้นะครับ มาตรการแรกนะครับนั่นก็คือการเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางครับ เช่นในเรื่องของการยกเว้นการตรวจตรา 93 ประเทศดินแดนนะครับนำระบบ e-visa ระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลในสนามบิน 6 แห่งทั่วประเทศนะครับ และก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการให้บริการระบบตม 6 ออนไลน์ด้วย เสริมสร้างระบบตอบสนองเหตุฉุกเฉินและก็มาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดในสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ มาตรการที่2ครับนั่นก็คือในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ไทยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับตั้งเป้ารองรับผู้ใช้บริการกว่า 250 ล้านคนต่อปีเลยโอ้โหเยอะมากนะครับ
อืม ค่ะ
มาตรการที่3ครับในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ไทยครับก็จะมีการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งสะท้อนศักยภาพแล้วก็เอกลักษณ์ของไทยรวมถึงแรงงานที่มีทักษะสูงและก็นวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และบริการของประเทศไทยด้วยนะครับ มาตรการที่4ครับศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพด้วยราคาที่แข่งขันได้ความเชี่ยวชาญที่หลากหลายด้วยนะครับสถานพยาบาลที่มีมาตรฐานสากลในภูมิภาคและก็การต้อนรับที่อบอุ่นของคนไทยทำให้เติบโตอย่างต่อเนื่องสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจถึง1ล้านล้านบาท
อืม
โดยที่ไทยพร้อมเปิดรับการลงทุนและก็ขยายอย่างครบวงจรต่อไปด้วยนะครับและมาตรการที่5ครับมาตรการสุดท้ายนั่นก็คือการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับถือเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญนะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยกำลังพัฒนาการท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับซึ่งทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับให้เข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ที่จะขึ้นทั้งปีเลย
อืม
นะครับในประเทศไทยของเราก็เริ่มตั้งแต่เดือนหน้าเลยนะครับกับ
ค่ะ
มหาสงกรานต์ World Water Festival เทศกาลสงกรานต์ไทยนะครับก็เชิญชวนชาวเยอรมนีรวมถึงเพื่อนบ้านที่ได้ไปร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเดือนมิถุนายนก็จะเป็นการฉลอง
อื ม อืม อืม ค่ะ
Pride Month นะครับปี
อืม
2025 ที่ประเทศไทยก็ต้องบอกว่าเป็นปีแรกนะครับสำหรับสมรสเท่าเทียม
ใช่ ค่ะ
นะครับในช่วงพฤษภาคมครับก็ขออภัยครับพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นเทศกาลลอยกระทงครับ River of Life นะครับเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่เชิญชวนเข้ามากันนะครับรวมถึงการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ช่วงปลายปีในงาน
อืม
Amazing Thailand Countdown และก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีงานต่างๆนะครับที่เป็นการแข่งขันกีฬาระดับโลกนะครับเช่น FIVB Women Volleyball World Championship 2025 และก็ SEA Games 2025 ด้วยนะครับ
ค่ะ